من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم ربي زدنا علما نافعا หน้าที่สามสิบเก้านับจากข้างหลัง บรรทัดที่แปด อ่านตามเฮ Sekalian tulang yang pecah-pecah dan kulit yang bercarik-carik dan daging yang telah hancur. Hei sekalian tulang yang pecah-pecah, pecah yang pecah-pecah, pecah nan. นี่เรากำลังแล่งถึงเรื่องราวมาเลกาตอิสราฟีลทำไรนะ
แต่ละ
เป่าสัง
โลกและ
อ่า
โลจิ
เอาใครรับสังอ่ะใครชายอ่ะอัลลอฮ์เป่าครั้งที่เท่าไรเนี่ยนี่
ก็
ครั้งแรกเลยเป่าครั้งที่หนึ่งนะนั้น พอเป่าปั๊บเฮ sekalian tulang yang pecah-pecah โอบรรดากระดูกที่แตกสลายเอ๋ย โอบรรดากระดูก ที่แตกสลาย โอบรรดากระดูกที่แตกสลาย อ่านี่ไงโทกโทกเรียกโทกเรียกอะไรเนี่ยนั่นก็จะดูกที่แตกสลาย Dan kulit yang bercarik-carik ไปเชื่อ carik-carik และเนื้อหนังที่เชกขาดเป็นชิ้นชิ้น และเนื้อหนังที่เชกขาดเป็นชิ้นชิ้นเห็นไหมอ่ะ เนื้อหนังที่เชกขาดเป็นชิ้นชิ้นกระดูกที่แตกสลายนั้น วันที่มาเลกาอิสราเฟนเป่าสังมา จะไม่ดีเห็นไหมอ่ะถึงนั้นแหละอัลลอฮฺตาลาจะให้ ลบมาเหมือนเดิมไหม Dan daging yang telah hancur ไปเช hancur ไปเช hancur และเนื้อเทแตกนะและเนื้อเท นะครับอ่าแตกเละอ่า และเนื้อเทแตกเละ อ่าเนื้อเทแตกเละเนียนไปหมดนะมันตกระเบิดนั่นแหละเห็นไหมและเนื้อเทแตกเละ อ่า และเนื้อเทแตกเละนะ หายไหมอ่ะเห็นมันเนื้อเตะเต็กเล็กมันเมื่ออย่างเราแหละ เราเล่เมื่อการเนื้อเนื้อสไลด์นะ เวลาเขาเข้าไปกินชาบูนะนั่นแหละ นั่นแหละ มันเบนเป็นนั่นเลย นี่ก็เหมือนกันนั่งร่างกายของมนุษย์ต่อไปข้างหน้า พอเวลาโทกระเบิดมันจะเนียนเละไปหมด เมื่อจะอยากจะเขาทำอ่าพิซซ่านั้นเนื้อเนื้อติดตามพิซซ่าเนื้อไอ้พิซซ่าเนื้อแฮมเบอร์เกอร์นั้น เห็นไหมอ่ะเนียนหมดเลยนั่นขนาดเนื้อเนื้อสัตว์เลยนะ เนียนเลยพอแล้วอ่ะเขาจะมาสกัดไปทำแฮมเบอร์เกอร์ ซึ่งการเนื้อเท อ่าข้องหัวอะไรก้าหัวเนื้อมาเลยนะโอ้เนื้อเนื้อสินจินสวยล่ะแดงดีแรงเลย แค่นั้นแหละคอมาทำแฮมเบอร์เกอร์ซึ่งแฮมเบอร์เกอร์นะเราแลตั้งเราว่าไงดีนะบางทีมันมามาจากสัตว์ไล่อย่าง บางครั้งก็ทำมาจากหมาสัตว์เนื้อหมากันล่ะ นะจึงยิงไปกว่านั้นเลยสัตว์เตง่ายง่ายเตสุดเตเข้ามาทำนั่นก็คือหมู ใช่ไหมเพราะว่าหมูนี่คือเกิดหมาก สร้างมาห้างง่ายหานั่นแหละเวลากินอะไรนะวางงี้ห้ากินห้าล้านสักนิด นั่นแหละอันตรายที่สุดเลยเพราะอะไรนะเครื่องบดของมันนะเราเข้าไปเลยในในโซเชียลนะเครื่องบดของมันเนี่ย มันใส่ไปตั้งตัวนั่นไม่ใช่มันเฉียดนะ ไม่ใช่มันแน่อะ บางทีหัวเทตายไปเลยนั่นก็มันใส่เข้าไปในเถืองนั่นแหละซึ่งระบบข้างหลังแล้วมันจะทำงานเอง นะครับเดี๋ยวมันจะมันจะมันจะอะไรอ่ะมันจะแยกเทวาเนียนมานั้น เทวันมาและอัตโนมัติของเขาอัลลอฮฺตะอาลาให้กันละมนุษย์ที่เก่งใช่ไหมอ่ะในเทข้างในนะว่าเทเนียนมัดทั้งโดกทั้งขี้ทั้ง เลือดในนั้นนั้นทั้งนังนั้น เวลาบดข้าไปก็กันไม่ใช่มันก็มาเทื่อออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะก็ใส่ไปในเครื่องนั้นเลยเครื่องนั้นก็บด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  ระเบิดพุ่งนี่ขี้ถูอย่างที่นั่นนำเหยียวเลยนะนั่นในข้ามาแห้งเดียวดังเพเห็นไหมอ่ะนั่นเขาเรียกระบบการทำเดมไม่ได้ล้างผ่านน้ำเห็นไหมอ่ะซึ่งมันจะไปเตะเครื่องต้องต่อไปข้างใต้นู่น <coughs> มันจะแยกไปเลยเห็นมานั่นชังมนุษย์สลาดนั่นขิดชังมา แยกออกมาเลยเนื้อนั้นเห็นไหมอ่ะเนื้อนี่ออกมาเป็นเนียนเนียนมัดส่วนหนึ่งซึ่งไอ้ส่วนที่เป็นกระดูกที่เป็นชิ้นที่มารวมแห้งเดียวกันนะมันจะแยกออกไปอีกส่วนหนึ่งนะครับเห็นไหมอ่ะนั่นไงซึ่งมันเอาจะพอแต่เป็นเนื้ออย่างเดียวมาทำให้เบอร์เกอร์บางครั้ง นะครับมาที่ตายไปแล้วนี่เป็นวันขึ้นนะว่ามันเลยมันเอามาทำเลยนั่นอย่างกันล่ะ นั่นไง <coughs> พอบางส่วนนะคือเขา เขาไปตรวจสอบเขาก็เห็นชัดเจนไงเนี่ยบ่งบอกว่าเครื่องบดของการทำให้เบอร์เกอร์นี่ระบบมันสุดยอดในการที่ว่าหนุนออนไลน์ให้มันให้มันเก่งในด้านการที่ว่าผลิตออกมา นะนั่นไงผสมหมดตั้งตั้งขี้ตั้งงำเหยียวตั้งเลือดเอาไว้ข้าวไปแห้งเดียวหมดนะครับพอสุดท้ายหลังจากนั้นก็แยกออกมาหาถึงนี้แหละจะไปดีนั่นแหละของแต่ไม่มีฮาลาลนั้น จองเลยให้ดีที่สุดเลยระวังสักนิดนะครับเวลาไปซื้อกินก็เหมือนแหละส่วนมันมาจากเอ็มเบอร์เกอร์นี่แหละ นะครับใส่ได้ถูกซัดเลยในนั้นในเครื่องนั้นนะนะครับเวลาออกมาเลยนั่นเป็นได้ตัวเรื่องอ่าถึงนั้นแหละมุสลิมเราอยู่สมัยนี้นั้นฟิตนะหมาก ฟิตนะโดนยาหมากแรงนั่น ข้างรอบก่อนนั้นเขาตรวจสอบเนื้อหมูนี่ไปชุบเลือดหัว เอาไปชุบเลือดหัวแล้วเขามาขาย นั่นแหละที่อ่ะ ถึงขนาดนั้นเลย พออะไรอ่ะเนื้อหมูเวลาเอาไปชุบเลือดหัวนั้นมันไม่มีกินเลยไงมันจะมีกินข้าวของเลือดหัวอย่างเดียว ซึ่งคนที่ทำครัวนะก็เห็นก็ก็เห็นคนว่าฮะนี่คนอะไรอ่ะแล่แล่กลายเป็นคนหมู ซึ่งก็พาไปตรวจสอบเลยในห้องกับอ่าห้องแลวิจัยนั่นไปแล้วตรวจสอบว่าเป็นเนื้อหมูผสมเอามาผสมเลือดนะครับเลือดหัว ใช่ไหมอ่ะซึ่งเอามาขาย ยังไงหาซึ่งลักษณะไปนั้นลองแลถ้าโทษกันหมากไล่คน นั่นแหละแต่เขาว่าคนที่ว่ารับซื้อมาต่อนะเขาว่าเขาไปรับต่อมาจากสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งงานนั่นแหละที่จับติดเผือน่าไปรับซื้อมาต่อเขาก็มาขายตามตลาดนี่หรอก ดังไงมาบอกว่ายุคสุดท้ายปัจจุบันนี้นะฟิตนะเกิดมาขึ้นเลย <coughs> มุสลิมทุกคนนะแต่เสือกินของในตลาดนะแต่จะไม่ดีนะ เราทุกคนนี่แม้แต่คุ is ninl เรื่องพวกเรานี่นะ เขาว่าเรื่องแต่ว่าไม่ได้กินหมูไม่แตะต้องหมูนี่นั้น มันไม่ใช่เลยเป็นไปไม่ได้แหละยุคปัจจุบันเพราะเราไม่รู้ตัวหรอกไอ้นั่นไม่ใส่แล้วอนุโลมพอเราไม่รู้ข้อแต่เรารู้ด้วยไม่ได้ แต่เราไม่รู้นั้นอัลลอฮฺตะอาลาอภัยให้ไม่ใส่ เราลองเลยตอนนี้ข้องปัจจุบันนี้แต่ทำมานะแอบแฝงมาตั้งเพและแอบแฝงกับเนื้อหมูนั่งหมูโดกหมูคนหมู บ่ยืนี่มันจังนะ มันไม่สัตว์เลย มันพยายามเบียดเบียนให้พวกเราได้เตะตองได้กินเผื่ออะไรที่อัลลอฮ์ห้าม แม้แต่คนหมูนะเธอคิดเลยนะมันเอาไปทำแต่ปัดเค้กเพราะว่าการปัดเค้กกันงือมันต้องใช้คนแต่นิ่มนวลไม่นั้นเค้กมันไม่สวยเสียอะไรถึงกับแต่ปัดนาผู้ยิ่งนะ ปัดนาผู้ยิ่งแต่ถ้าแกมันใช้คนหมูกับเราบางส่วนนะหายนะ แต่ถ้าว่าแต่มาใช้ถ้าว่ามาใช้ไอ้คนมาใช้แบบแป้งมาใช้แบบไอ้อ่าแบบว่ายางทั่วไปเวลาปัดมันไม่ได้แล้วมันเจ็บหน้าเสียเห็นไหมอ่ะ นั่นคือความฉลาดของเขา นั่นคือก็เดี๋ยวอะไรสิ่งที่เขาพยายามทำให้พวกเรานั้นได้แตะตองได้ตองมู่ให้ได้แล้วก็ให้มู่อยู่ในบ้านนี่ในบ้านเรานี่มีมู่กับบางทีนะเราไม่ใจรู้ นั่นของที่เรามองไม่เห็น น่า เยอะพอรองเท้าเครื่องนั่น เกือกมาจากไหนอ่ะมาจากนั่งมูอย่างล่ะรองเท้าอ่ะเกือกนะ สังเกตเผื่อ รองเท้านะเวลาเธอที่สังเกตภายในนะเธอเลยนะ ไอเดียวมีเป็นรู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 มากๆอ่ะอันนั้นทำมาจากนั่งมูอ่ะ เขาใช้เราสร้างก็วิวิเคราะห์ได้ละเองถ้าเป็นรูเป็นรูเป็นรูไม่ว่าเมื่อค้นหมากนะหอนั้นเลยนั่งมูแต่ว่าถ้าว่ามาเหลินธรรมดาทั่วไปนั้นอันนั้นคือทำมาจากสิ่งปกติทั่วไปใช่ไหมอ่ะ นั่นคือสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็นไงแต่โบยิงมันกำลังเบียนนะพออะไรอ่ะ มู่นี่ห้างง่าย มู่นี่มันห้างง่ายและมู่นี่นะสามารถที่จะ ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเอามาผลิตได้ทุกอย่าง เห็นไหมอ่ะรู้จักจีลาตินไหมอ่ะจีลาตินนั่นคือของที่มาจากหนังและเนื้อหมูไงมันกับเยลลี่ในพนันที่เรากินนะที่นิ่มนวลนะพอกินข้าวไปเราสู้มันมันปากพออะไรอ่ะหมูนั่นแหละ เนื้อหมูมันมันปากไงเห็นไหมอ่ะ หานั่นแหละส่วนวันนี้คือมันมาไล่แบบรูปแบบนะหาเนี่ยบางทีในบ้านไล่นี่บางมีกันล่ะเราไม่ใช่รู้นะเดี๋ยวเรามองไม่เห็นนะ มันจะมันทำมาจากพัดลมได้ป่ะนี่ไส้ไฟได้ป่ะนี่ เราไม่ใช่รู้นั่นนำมาแอบแฝงมาล่ะ ทำไมอ่ะมันแอบแฝงมาล่ะของที่เรามองไม่เห็นไอ้สิ่งนั้นในอนุโลมเลยนั่นอัลลอฮฺตะอาลาไม่โกรธ นั่นแหละทำไมดูอายุคสมัยนี้อัลลอฮฺไม่เคยรับมาพออะไรอย่าบอกมีนายเยสนายเยสมูกอนลาซอ อยู่ที่อยู่ที่บ้านเราประจำใช่ไหมอ่ะซึ่งวันนี้มันห้ามันห้าทางในช่วงที่ว่า ที่ว่าสิ่งที่เราใกล้ชิดกับอัลลอฮ์เพื่อจะย้ายดุอาของเรานั้นตอบรับใช่ไหมอ่ะมันพยายามขว้างทางย้ายดุอาของเราตอบรับให้ให้หมดจากเส้นทางนี่ก็วัวยิววิธีการของวัวยิวนะไม่แต่พระผู้มายังนั่นเธอไปเล่นนะเสือว่าไงดีนะเราคิดว่าเป็นรูปโดมนะมันไม่ใช่นั่นมันเป็นรูปมันเป็นรูปปั้นนั่น มันมีล่ะวันก่อนนี่ครูไปเห็นในโซเชียลเขาให้เราว่าไงดีพระปู่มายังเอาไปเผาเลยอย่าซื้อมาใช้ เธอสังเกตการณ์นะฉันจัดเจนเลยเป็นรูปมันเราเรียกว่ามันก็เป็นโดมนะแต่จริงมันไม่ใช่ เป็นรูปปั้น เป็นแบบรูปปั้นเลยมันทำให้เหมือนเป็นรูปปั้นเลย แต่เราแรกเมื่อเป็นโดมมันไม่ใช่เป็นโดมเป็นรูปปั้นนี่ นะ มีหมางนะตามสูเรานั่น นะขออะไรอะมาจากการเบียดเบียนของยิวพี่ เห็นไหมอ่ะซึ่งเราเวลาเราสู้ยุเรากอมกามนะเมื่อเราเรากำลังกาบอยู่หน้ารูปปั้นเลยแล้วเรากินเราอยู่มันเป็นรูปโดมหน้ากินเราเรากาบโดมไม่ใช่นะครับหานั่นไงสังเกตการได้จัดมากที่เห็นได้ชัดเจนเลยอันนี้อันตรายมากอยู่ปัจจุบันนี้ฟิตนะมากแรกเลยเห็นไหมอ่ะสิ่งเหล่านั้นเราที่ทำผือที่ก็ได้ ให้เราห่างไกล นะครับอ่าเราพยายามตรวจสอบเลยให้ดีที่เราเห็นเลยปั๊บเราก็ไม่ต้องไปปั๊มห้าสิ่งเหล่านั้นมาในตัวของเราน่ะนั่นไงเนื้อเตเล่เวลามาทำพิซซ่าเออไม่ใช่มาทำแฮมเบอร์เกอร์ นั่นจากการเนียนไง แบบนั้นแหละ เนื้อเทวามาเลกาหลังจากมาเลกาอิสราเอลเป่าสังนั้นเวลาทุกระเบิดเนียนเละแบบนั้นเลยหาถึงนั้นแหละจะรวมตัวลบมาเหมือนเดิมโดกนี่เตเนียนนั้นลบมาเหมือนเดิมในวันในวันเทวามาเลกาเป่าสังครั้งที่หนึ่งนะ ตอนนั้นนั้นมาเลกาเทวาเป่าสังนั้นมีเนื้อเตเนเละเนียนไปนั้น มาเป็นแบบไหนอ่ะนะอ่า bangkitlah ต่อไป Bangkitlah kamu sekalian yang di dalam perut burung ไปเชียม di dalam perut burung ไปเชียม di dalam perut burung เจ้าจง ยกขึ้นเถอะ เจ้าจงยกขึ้นเถอะ เจ้าจงยกขึ้นเถอะ ทั้งหมดร่างกายที่อยู่ในท้องของนก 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 อ่า เจ้าจงยกขึ้นเถอะ ทั้งหมดร่างกายที่อยู่ในท้องของนกอะไรอ่ะ คือรอร้องแล่และ เวลาคนเสียชีวิตนั้นสังเกตการเลย นกเหยี่ยวไรนี่ไม่ออกมากินแต่ว่าที่เขาหาซบไม่พอนะพอหนาวปั๊บในในป่าในลึกๆนั้นที่ซบไม่พอ พอเวลามิ้นทราบหนาวเพราะว่าเหยี่ยวอะไรเนี่ยมันมีกินก็มันมันมันอัลลอฮ์ให้มันลักษณะกินกินรสชาติในการที่จะกินข้องไปนั้นนะพอมันมีทราบมันมาอะไรเลยมาเป็นยานี่นี่ถึงมากินเลย ร่วมกันกินนะครับเลือดแต่กระดูกหานั่นแหละเนื้อนั่งใครก็ตามที่ทุกนกเหยี่ยวได้กินอยู่ในพุงนั้นต่อไปอัลลอฮ์ตาลาก็ให้ออกลบมาหมด <laughs> ให้ออกลบมาจากพุงนกนั้นหมดเพื่อจะมารวมตัวให้มาปรากฏร่างเหมือนเดิมใช่อ่ะนั่นไงออกมาจากท้องของนก พอเวลาทุกปอสังครั้งแรกมาเลกาอิสราเอลนะนะ Dan yang di perut sekalian binatang yang buas. Buas dan bahasa แปลว่าดุร้าย Dan yang di perut perut sekalian binatang yang buas แปลเช่นนั้น binatang yang buas และร่างกายเทใจอยู่ และร่างกายเทอยู่ใน และร่างกาย เทอยู่ใน ท้องของสัตว์ดุร้าย และร่างกาย ที่อยู่ในท้องของสัตว์ดุร้าย นะ และร่างกายที่อยู่ในท้องของสัตว์ดุร้าย นะ ท้องที่นะคือเนื้อ เนื้อที่ทุกสัตว์ดุร้ายกินไปนั้น ซึ่งว่าคนเข้าไปในป่าทุกเสื้อครบปะนี่ ฮ่าถึงห้าศพไม่พบอยู่แล้วและเห็นแต่กระดูกมันขอดมด เสื้อขอดมด หรือว่าจมลงไปใต้น้ำเคกินใช่ไหมอ่ะอยู่ในท้องในพุงของเคนะ ใช่ไหมอ่ะ บางส่วนเคเวลากินข้าวไปมันกืนไปตั้งตัวนั่นเพราะว่าอะไรอย่างมันไม่ใช่เคี้ยวอ่ะเคนั่นมันกืนตั้งตัว เพราะว่ามันเข้าไปในร่างของมันนั่นมันมันคอยสลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าเคี้ยวที่เดียวเลยล่ะเคนะใช่ไหมอ่ะพอเข้าไปในปากนี่มันจะถอดกลืนเข้าไปในท้องเลยซึ่งคนนั้นมันเป็นเป็นตัวตัวตนอยู่ในในท้องของเคนั่นแหละเราลองเลยท่านในอินอ่าอินโดนีเซียตัวย่อยโลเคตอนนั้นเขาจับได้นั้นกินเด็กสิ่งเดียวเลย ซึ่งเขาก็เลยจับมาวะทองนั้นเขาก็ว่าเห็นไหมอ่ะเป็นมันเป็นตัวอยู่เลยเห็นไหมอ่ะแค่มือนี่ไม่หักเลยพอได้อ่ะบ่งบอกว่าเคมันไม่ใช่ขี้เคี้ยวเวลากินคนนั้นมันมาเคี้ยวไง มันกลืนถอดกลืนข้าวไปเลย นั่นแหละก็เหมือนกับหูเลื่อมมาเลย ยังไงหูเลื่อมก็เหมือนกัน เวลามันที่กินนะมันมันจะ อารัดให้เนียนก่อนรัดให้เนียนเพื่อจะให้เข้ากับปากมันได้ซึ่งปากมันนะอัตโนมัติขยายตัวปากมันขยายได้หรอนะ ใช่อ่ะพี่นั่งติขยายได้ ใส่ข้าวไปนั้นมันก็ถอดกลืนเหมือนกันหาซึ่งนั้นแหละข้าวไปอยู่ในพุ่งงอน เดี๋ยวนำย้อของนำอ่านำย้อยของมันนั่นที่ที่ทำงานในด้านภายในที่อัลลอฮ์ให้มาในตัวของสัตว์นะ นะครับเดี๋ยวมันจะเข้าไปมันไปเผาผลาญในร่างของคนนั้นเลย ซึ่งมันจะทำให้หนังของเรานี่มันค่อยมันค่อยแตกที่ชิ้นที่ชิ้นที่นิดที่นิดไอ้ไหมอ่ะมันจะเข้าไปกลายเป็นวิตามินร่างกายของงูทันทีนั่นก็อะไรอ่ะสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างอ่ะไม่เหมือนกับมนุษย์ซึ่งมนุษย์นี่กินอะไรต้องเคี่ยวเคี่ยวให้เนียนอ่ะกินไปกินก้อนนั้นนั่นเข้าไปในพุงนั้นเออมันไม่ย่อยเลย หายไหมอ่ะเราที่กินอะไรนั้น ถ้าหากเราที่กินไก่กันเหมือนกันนะครับที่กินไก่เกินข้าวไปเป็นตัวนั้น นะครับว่าที่ได้ย่อยนั้นนานเลยนะครับมันย่อยนั่นแหละมันนาน นะเขาร้องเลยว่าเนื้อนะมาอยากกินเนื้อหมากไปนั้นนานที่มันที่ย่อยนั้นต้องเลยบางคนขี้ไม่ออกเป็นสองสามวัน พุ่งขึ้นอืดได้นั่นแหละบอกมาว่าในตัวของสัตว์ดุร้ายที่กินข้าวไปร่างของมนุษย์นั้นทั้งหมดนั้นนั้นต่อไปอัลลอฮ์สร้างให้ ให้ออกลบมาหมดหลังจากมาเลกัดอิสราฟิลเป่าสร้างแล้ว น่ะ นั่นคือสัตว์ดุร้ายที่อยู่ในท้องของมัน Dan laut ah, di dalam laut yang berabuk-abuk. Abuk นั่นแปลว่าขืนนะครับ ใน ทะเล นะครับในทะเล เททุกขืนสัตว์ ในทะเลเททุกขืนสัตว์ อ่าในทะเลที่ทุกเขินสัตว์ลาวดนั่นคือทะเล ในทะเลที่ทุกเขินสัตว์เห็นไหมคนละตายลงไปในเลนะหานั่นเลยแต่สูญหายไปเหมือนกัน ใช่ไหมอ่ะไปอยู่ในน้ำลึกนะ นั่นแหละมันจะพองไงพอพองนี่นี่ก็ ปลาก็กินหมดเลย มันจะสลายไปเรื่อยๆเองแหละ นั่นไง ในทะเลใช่ไหมอ่ะ เทลึกนั้นหาตอนนั้นเลย ต่อไปนั้น เดินออกมาหมดเนื้อหนังนั้นการประกอบรอบมาเหมือนเดิมมันเผื่อจะไปถึงบันดังมาชาติพอหลังจากมาเลกาอิสราฟิลเป่าสร้างเส้นแล้ว นี่เขาเรียกอะไรอ่ะอัลลอฮฺตาลาทรงสั่งให้มาเลกาอิสราฟิลต้องการที่จะให้เนื้อหนังเตะเตะเละ แตกเตเนียนซาอาเนียนเป็นชิ้นๆนั้นให้ลบมาหมดเหมือนเดิมอยู่ในทะเลก็เหมือนกันนั่นเห็นมาแต่วันก่อนแต่เรือตาหานที่ว่าจมนั่น ใช่ไหมอ่ะแต่ตาหานอ่าเรือจมนั่นนั่นเลยไหมอ่ะนั่นไม่รู้กี่ศพนั่น แต่เสียชีวิตนะ ตรงนั้นเลย ฮันแหละ บางบาง บางคนก็ห้าพบห้าศพเจอแต่บางคนก็ไม่เจอแต่ไม่ใส่วันหน้ามันก็เดินออกว่าต่อไปเอาละตาลายออกแล้วมาเหมือนเดิมมันแหละมันไม่สูญไปไหนหรอกเนี่ยพอลักจะทุกเป่าสร้างทางแรก Dan yang di atas gunung และเทโยบนภูเขาลึกๆและเทโยบนภูเขาลึกๆคือไม่เพราะว่าร่างกายเทตายอะไรแต่เสียชีวิตที่อยู่ในบนภูเขานั้น และก็ห้าศพไม่พบเหมือนกันนั่น นะ อ่าที่เข้าไปในถ้ำแต่ว่า โบ เด็กสิบสองคนเนี่ยไปในถ้ำนั้นถ้าหากว่ามันไม่มันมันไม่มีชีวิตตายไปก็อยู่ในถ้ำในในเขานั่นก็ต่อไปก็อัลเลาะห์ตะอาลาให้ออกรับมาเหมือนเดิมมาเลยนะครับไม่สูญหายหรอกเนื้อหนังนั้นอ่าแต่นี่คือปลอดภัยไม่ใส่ออกรับมาได้นะก็ขอเราว่าอัลเลาะห์ไว้ชีวิตเลยเป็นการบททดสอบหรอก เธอโรไม้นั้นนั้นนั้นต่างหมดนั้นบททดสอบจากอัลลอฮ์แกต้องการที่แรกว่าโบราณนี่มีความรักต่อมนุษย์เลยไหมหายไหมอ่ะ เพราะสุดท้ายตกลงว่าจริงคนไทยนี่มีความเป็นห่วง ก็ชีวิตคนเอ๊ะแต่คนไม่ไม่เป็นไม่เป็นห่วงนะครับไม่มีใครไปปั๊มไปปั๊มเจ็บติดดำน้ำลงไปไปย่อมโยสี่ห้าวันไม่พบนั่นไม่ไม่รับบานไปปักลักนอนกินกันอยู่ไปปักลักพ่นไฟห้าวิธีการเพื่อที่ว่าให้ออกมาให้ได้ทางสิบสองคนใช่ไหมอ่ะ นะผมบอกว่าอัลลอฮฺตาลาทดสอบต้องการที่เรียกว่ามนุษย์นี่มีความรักสักแค่ไหนเห็นไหม นั่นถ้าเราคิดไปแล้วนั้นดีๆอ่ะถ้าเราไม่มีความรักอ่ะเออมันตายเสียแล้วเลยอะไรอย่าไปปั๊มเดี๋ยวไปปักลักอย่าไป อ่า จะไปเล่ไปฟ้าไปฟ้นฟ้าที่ที่ให้พบอยู่เห็นไหมอ่ะนั่นถ้าคนเดียวไม่มีแต่ว่าใจดำนั่นใจแคบนะนั่นเราต้องการที่เรียกว่าพวกเรามีความรักตกลงว่ามนุษย์มีความรักต่อบรรดามนุษย์ด้วยกันห้าจนพบเพราะสุดท้ายนู่นไม่รู้มาจากไหนทั่วโลกนะ นั่นนั่นเรื่องแบบนั้นนั่นถ้าหากไม่อยู่ในโซเชียลนั้น ป่านนี้พวกนั้นไม่มีไม่เลือกแล้วพออะไรอ่ะโลกโซเชียลนี่คือดึงดูดสามารถที่จะทำให้ผู้คนทั้งหมดนั้นรู้พอรู้สถานการณ์มีความรักเป็นห่วงก็มาห้าเลย มานุทางญี่ปุ่นจีนมู่อเมริกานุ นะครับพอได้ยินข่าวนี่พอได้ยินสื่อหาถึงนี้แหละสื่อสำคัญกันละถ้าใช้ในทางที่ดีนะ สื่อนี่สำคัญกันละทำให้คนรู้เขารู้รู้รู้การพอรู้ปั๊บคนดีเขามียักษ์ใจมาช่วยนั้นเขาก็มาแต่ถ้าเราอยู่เฉยๆนะครับไม่ออกสื่ออยู่ธรรมดา ก็ไม่มีใครมาปั๊มมัวด้วยไงเพราะว่าเขาไม่รู้ บางทีคนที่ยากที่ช่วยจริงๆนั่นนะครับพอเขาไม่รู้ในเมื่อเขารู้เขาก็มาหาถึงนั้นแหละสิ่งนี้คือมันเป็นดาบสองคมสามารถที่จะทำให้มนุษย์เรานั่นคือนะครับมีความรักซึ่งกันและกันได้เพราะสุดท้ายไม่มาญี่ปุ่นนู่นมานะครับความรักนั่นเป็นห่วงนะพออะไรอย่างเพราะว่าเมืองไทยเคยช่วยเหลือเขาตอนสึนามิเมืองไทยเคยช่วยเหลือเขาอเมริกาตอนที่ทุกฝ่ายอยู่อีเดเคนอะไรก็ว่าไปแล้ว ได้อ่ะเขาก็มาในที่สุด คนไทยเท่าว่าคนเรานั่นคือสมองมันไม่เหมือนกันในการที่จะหาทางเหลืองนะบางคนคิดได้ทางนี้บางคนว่าคิดแบบนี้แหละไปไปเจาะไปเจาะภูเขา นะครับลงข้าวไปแล้วว่าส่วนไหนถึงบางคนเอามีเทคโนโลยีได้ลงมาใช้เรดาร์มาจับได้ที่นะครับสังเกตการเลยเห็นไหมอ่ะน้ำนี่ข้าทางรูในอันนั้นเขาได้วิเคราะห์แต่ละคนมาเลยเพื่อต้องการอะไรอ่ะต้องการที่จะให้ โบนี้นะออกรอบไม้ได้นี่คือบททดสอบที่อัลลอฮฺตะอาลาต้องการที่เรียกว่าใจของมนุษย์หรอกใช่ไหมอ่ะในติดสุดฝรั่งก็มันก็พยายามปั๊มดำลงไปฮะเอาลงไปเรื่อยๆใช่ไหมอ่ะเพราะสุดท้ายคนที่พบให้คือไม่ใช่คนไทยฝรั่งเองมาพบให้ นี่นั่นไง นั่นผมบอกว่าความรักอัลลอฮ์ต้องการที่ทดสอบเลยหรอกนั่นอยู่ในนั้นนะไอ้นั่นคือปลอดภัยไงใช่ไหมอ่ะ นะโซเชียล นั่นไงโซเชียลถ้ามันสามารถทำให้รู้ได้ทุกอย่าง ได้อ่ะในความต้องการแต่มันก็มีทางผิดเหมือนกันแหละแต่หากว่าใช้ไม่ดีนั่น อ่าซึ่งนี่เนี่ยไม่กี่วันนี้ที่มาเลเซีย อ่ารถนั้นชนทางครอบครัวตายหมด น่าตั้งป้ามันตั้งหมามันแล้วก็น้องน้องชายมันพี่สาวนะครับแล้วก็มันมีอยู่น้องชายคนสุดท้องนั้น อ่าไม่เสียถึงมันเลือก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 เด็กชายนั้นคนเดียว นะครับเด็กชายนี้ก็อายุอ่าก็รุนได้และประมาณอยู่มสามเลยได้เห็นไหมอ่ะนั่นแหละโซเชียลรู้ทันทีเลยไหนดูนะนั่นตายตั้งครอบครัวเลยพอแล้วทุกรถอ่ารถพ่วงนั้นชน นะครับอ่าเพราะว่ารถพ่วงชนดีเลยเนียนเลยรถนี้ ตายทั้งซอบมันเลย นั่นนั่นเด็กมุสลิม นั่นก็เป็นบททดสอบซึ่งการเทศถ้าไม่รู้ได้ไหมนั่นอ่ะเพราะว่าเขาลงโซเชียล โซเชียลลงไม้รู้ไหมบอกว่าเนี่ยเห็นไหมอ่ะน่าเห็นดูมาก เพราะสุดท้ายพ่อแม่ก็ไม่มีแล้วถึงอย่างเรื่องมันคนเดียวกับน้องชายคนนี้ก็อาการสาหัส <coughs> ไม่รู้ติดเป็นดีตายดีเห็นไหมอ่ะนั่นโซเชียลเพราะสุดท้ายมนุษย์ทั้งหมดทั่วโลกกัน นั่นบททดสอบที่เรียกว่าใจว่าเรารักไม้หรอก ในที่สุดเขาก็มาให้มาซื้อเอาของมาปลอบใจ เด็กนี้นั่นรองใช่ไหมนะครับรองคนรองมันธรรมดาเลยเห็นมากันไปกันตายหมดทั้งขั้วมานี่อับดุลลอฮ์เขาเอาไม่อยู่เอ้ยนะครับที่มาเล่นตาล็อกอยู่เลยกับมันไม่มีเวลาที่มาเล่นตาล็อก ที่มาขับรถมิเตอร์บินคำเล็กๆก็มันไม่ตาล็อกไม่รอดเลยเห็นไหมอ่ะ ร้องไห้เสียใจร้องเป็นลมนะครับเอานั่นนั่นคือว่าเดี๋ยวถึงถึงคันโคม่าก็เป็นได้ไม่ไม่มีปัญหานะครับแต่อย่าโวยวายนักเกินไปเด็กๆกันเรียนศาสนาเนี่ยพ่อน้องไงเข้ามาปลอบใจเอาน้ำมาลูบมาให้กินน้ำตื่นขึ้นมาเห็น ร้องลาละเขียดเห็นไหมอ่ะนั่นบททดสอบไง ในที่สุด คนสุดท้ายก็คนก็เข้ามาช่วยเหลือมามีอุสตาได้ตัวครูได้เข้ามาห้ามาปลอบใจไม่ใส่นะเราสักวันนึงเราต้องตายแล้วทำให้เด็กนี้ยิ้มขึ้นมาได้เพราะอะไรอ่ะเห็นอนาคตนะครับหมาของเธอนั้นตายชาฮีดนะครับเพราะว่าตายลักษณะแบบนี้คือเสียชาติตายชาฮีดคนมุสลิมในมาเลไงนะครับเขาก็บอกแรงปลอบใจนี่คือบุงบอกว่าทำให้เรามีกำลังใจขึ้นมาถึงนั้นแหละเวลาคนโศกเศร้าเสียใจนั่นเรื่องเอาศาสนาไปจุกให้เร็ว แรงเรื่องศาสนาให้มากนั่นคือเป็นยาพิเศษ ที่จะมาทำให้เราเป็นคนนึ่งอยู่คลายกายฉีดอัลลอฮฺตาลาความเสียใจสุขสามันจะไม่เกิดขึ้นกับเรา นี่ที่นบีสั่งเนี่ยงั้นว่าตอนนี้คนตายนั่นแกบอกว่าให้แรงให้พูดคุยเรื่องศาสนาให้ปลอบใจกับคนนั้นเอ๊ะปลอบใจผือละดูไอ้โบไอ้โบไอ้โบไม่ไอ้โบแต่ไม่ฟังนู้ไอ้โบฮารามยาดาหรือโบเป็ดเป็ดเลยว่า <laughs> พอพอแรกเหลือศาสนาเฮ้ยร้อนเด้ อย่าหน้าแรกเนาะ <laughs> ตกขูตกปีบแซ่แล้วอยากไปดีตั้งเวลาไปกูโบนะถึงลองเลยตาพอก็แรกเหลือศาสนานะอยู่ไม่จะติดนะ นะครับ <laughs> แต่จะแรงให้หมั่งหมาสักนิดฟังในด้วยความอดทน เพื่ออะไรอ่ะเพื่อให้เราได้ได้สิ่งดีๆกลับมา นี่ไงเพราะอะไรนั่นคือทางมดนั้นนั้น สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทดสอบนั้นเรามองไม่เห็น อ่านี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าจะตายในภูเขาอยู่ภูเขานั้น ก็ไม่ไม่มีร่างไหนที่จะทิ้งเลืออยู่ต้องเดินออกมาหมดเลยจากกูโบจากร่างเหล่านั้นนะ Dan yang di perut คำใหม่ Dan yang di dan di dalam perut perut คือทองทองเหมือนกัน อ่า และที่อยู่ในทอง ครับบอก เอาข้าวแก้วเนี่ย ได้ได้ ได้ครับ เอารถมาเอาไปไปวัลลอฮ์